ครับสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นกับกระผมคูเปานะครับใครที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับผมกับโปรโมชั่นใหม่เทรดสุดปังรับทิปสุดฟินไปกับ Forex for You ลิงก์ด้านล่างนี้ใครสนใจกดเข้าไปเลยนะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมได้รับข่าวมาล่าสุดเลยเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับรัสเซียแล้วก็ทางยูเครนครับทุกท่านล่าสุดแล้วสำนักข่าว InfoQuest มีการรายงานครับว่าเขตทหารภาคตะวันตกของรัสเซียได้เปิดเผยว่ากองเรือรบและก็เรือสนับสนุนของประเทศรวม 20 ลำได้เข้าสู่พื้นที่ที่กำหนดในทะเลบอลติกเพื่อทำการซ้อมรบแล้วสำนักข่าวซินหัวรายงานว่ากองเรือบอลติกของรัสเซียซึ่งจัดเป็นกลุ่มทางยุทธวิธีจะปฏิบัติภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็กู้ทุ่นระเบิดการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับมีขึ้นในขณะที่องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เนี่ยวางกำลังพลเพื่อเตรียมพร้อมและก็ส่งเรือกับเครื่องบินรบเพิ่มเติมไปยังยุโรปตะวันออกในช่วงเวลาที่มีความตึงเครียดภายในและก็รอบยูเครนเพิ่มสูงขึ้นทางด้านของนายดิมิทรีนะครับเพสคอฟโฆษกทำเนียบเคมลินของรัสเซียเนี่ยระบุว่าเป็นไปไม่ได้ที่กองทัพรัสเซียจะเพิกเฉยต่อการเพิ่มกิจกรรมทางการทหารของนาโต้ในยุโรปตะวันออกนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้รัสเซียเนี่ยจะต้องมีการจัดการซ้อมรบทางทะเลอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมาครับนักทุนเราข้ามฝั่งไปดูที่เกาหลีเหนือกันบ้างดีกว่ามีการรายงานครับว่าเช้าที่ผ่านมาเลยครับสำนักข่าวยอนฮับนะครับรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวทางการทหารว่าเกาหลีเหนือเนี่ยได้ยิงวัตถุที่คาดว่าเป็นขีปนาวุธร่อน2ลูกลงสู่ชายฝั่งตะวันออกในช่วงเช้าวันนี้ครับหลังจากที่ได้ทดสอบยิงขีปนาวุธนำวิถีไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารายงานดังกล่าวมีการระบุนะครับว่ากองทัพเกาหลีใต้กำลังอยู่ในระหว่างการประเมินสถานการณ์เพื่อชี้ชัดว่าเป็นขีปนาวุธชนิดใดขณะที่คณะเสนาธิการร่วมยังไม่ได้ออกมายืนยันเกี่ยวกับรายงานดังกล่าวอย่างไรก็ตามครับมติการคว่ำบาตรของสหประชาชาติหรือว่า UN ที่ลงดาบเกาหลีเหนือนั้นไม่ได้ครอบคลุมถึงการยิงขีปนาวุธร่อนส่วนเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธนำวิถีทางยุทธวิธี 2 ลูกซึ่งเป็นขีปนาวุธซึ่งสามารถยิงหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำครับนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่เราได้นำมาอัปเดตกันทีนี้เรามาดูครับการคอมเมนต์จากทางฝั่งของสหรัฐกันบ้างดีกว่าล่าสุดครับนายจอห์นเฮิร์ฟอดีตทูตสหรัฐประจำยูเครนแสดงความเห็นว่าหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยอาจจะบุกยูเครนแต่อาจจะยังหวั่นใจกับคำเตือนของรัฐบาลสหรัฐถึงผลกระทบที่อาจจะตามมา ทั้งนี้นะครับนายเฮิร์ฟเนี่ยปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการอาวุโสประจำศูนย์ยูเรเซียแห่งสภาแอตแลนติกระบุว่าความคิดที่ว่ารัสเซียอาจจะยกระดับสถานการณ์ในยูเครนนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุผลที่เป็นไปได้นะเมื่อดูจากกองกำลังทางการทหารหลายพันนายที่ประจำอยู่ตามแนวชายแดนแล้วก็ท่าทีที่แข็งกร้าวอย่างต่อเนื่องของรัสเซียด้านสำนักข่าว CNBC รายงานนะครับว่าสหรัฐแล้วก็ชาติพันธมิตรเนี่ยมีความกังวลว่ารัสเซียจะบุกยูเครนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแม้ว่ารัฐบาลรัสเซียจะบอกว่าไม่มีแผนการบุกยูเครนก็ตาม ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็ยังคงกลัวกับการตอบโต้นายเฮิร์ฟได้ให้สัมภาษณ์ในรายการดังกล่าวเอาไว้ครับและเขาก็กล่าวต่ออีกนะครับว่าแต่หากว่าปูตินเนี่ยจะตัดสินใจบุกยูเครนจริงการตอบโต้ของไบเดนอาจจะเป็นการพูดข่มมากกว่าที่จะทำจริงรัสเซียเนี่ยอาจจะสั่งสมกองกำลังไว้มากมายในยูเครนนอกเหนือจากการที่ประจำการอยู่ในดอนบาสแล้วก็ไครเมียผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการเผชิญหน้าเนี่ยจะต้องกินเวลาออกไปประมาณ 6-8 สัปดาห์เลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับสถานการณ์ยังคงมีความไม่แน่นอนครับใครที่เทรดทองคำเนี่ยบอกไว้เลยว่ายังคงต้องเฝ้าระวังนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจช่วงเย็นครับสวัสดีครับ